คุณหมอวินเนอร์ครับ คุณหมอวินเนอร์จะไปไหนครับ จะไปรักษาคนไข้ที่ไหนครับ หืม จะไปทางไหนล่ะครับ คุณหมอ <laughs> คุณหมอตัวน้อย ไปเล่นทางนู้นนี่ลูก ตรงนี้มันเปียก ไปครับ คุณหมอตัวน้อยนั่นหล่นแล้วเก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บครับคุณหมอครับ จะไปตรวจทางไหนเนี่ย ระวังสะดุดนะ